안녕하세요 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER Monster Babe นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของเบมอนกันให้ทุกคนติดตามนะครับเริ่มที่เรื่องนี้เลยดีกว่าเป็นเรื่องของสถิติใหม่จาก BABYMONSTER ของ Gen ห้านั่นเองนะครับยังคงทุบทุบทุบแล้วก็สร้างสถิติขึ้นมาเรื่อยๆเลยสำหรับเบมอนนี่ขนาดเพิ่งเดย์ได้แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นไอดอล K-pop ของ Gen ห้า ที่ยังคงมียอด Follow บน Spotify นะครับสูงที่สุดแล้วของ Gen ห้า ไม่ว่าจะเป็น Girl Group หรือว่า Boy Group ก็ตาม BABYMONSTER นั้นครองบัลลังก์อันดับที่ หนึ่ง กับยอด Follow สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสาม million followers บน Spotify มีการจัดอันดับขึ้นมานะครับสำหรับ most follow ของ Gen ห้า นะครับที่สูงที่สุดแบบ of all time กันเลยบน Spotify เบมอนครองอันดับที่ หนึ่ง ตามมาด้วยอันดับที่ สอง สาม นะครับเป็นของ ILLIT แล้วก็ Kiss of Life Girl Group เนี่ยคือครองบัลลังก์ท็อป สาม ของยอด follow บน Spotify Gen ห้า กันเลยทีเดียว Girls Power มากๆ แต่ว่าเบมอนนั้นนำทีมมาเป็นอันดับที่ หนึ่ง ในตอนนี้ และนอกจากนั้นนะครับในตอนนี้เนี่ยทางช่องของ K Contents Voyage นะครับได้มีการลงคลิปของรายการ Knowing Bros นั่นเอง ซึ่ง BABYMONSTER เนี่ยก็ได้เป็นแขกรับเชิญในรายการนี้ไปแล้วนะครับไปกันทั้งวงเลย ตอนนี้เนี่ยเขามีคอนเทนต์เป็นการรวมคลิปนะครับ performance ของเด็กไทยในวงการ K-pop ที่ได้เข้าร่วมรายการครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ Gen สอง Gen สาม Gen สี่ มาหมดเลย รวมไปถึง BABYMONSTER Gen ห้า กันด้วยนะครับ เป็นการรวบรวมเอาคลิปของแต่ละวงที่มีmember ไทยนะครับ อย่าง ทู พี เอ็ม Blackpink G-Idle Super M แล้วก็ BABYMONSTER นั่นเอง มาทำเป็นแบบเมดเล่เพลงฮิตของ Idol K-pop ครับคนไทยที่มาเต้นในรายการนี้นั่นเองเป็น performance และทางรายการเนี่ยก็เลือกรูปนะครับของ member แต่ละคนของวงนั้นๆที่เป็นเด็กไทยเนี่ยขึ้นปกนะครับของเบมอนเนี่ยทางรายการเขาเลือกเป็นน้อง CHIQUITA หรือว่าน้องแคนนี่เจแคนนะครับขึ้นปกนั่นเอง เป็นตัวแทนเด็กไทยของเบมอนนะครับขึ้นปกครั้งนี้เพื่อดึงดูดแฟนคลับให้คลิกเข้ามาดูคลิปเต็มๆเนี่ยก็คือ ยี่สิบ นาทีกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีหลายเพลงหลายวงมากเลย รุ่นพี่ที่มีเด็กไทยในวงนะครับ และก็มีน้องน้อยของวงการอย่าง BABYMONSTER เนี่ยเข้ามาแจมด้วย ในคอมเมนต์เนี่ยก็มีแฟนๆ บอกว่า CHIQUITA นะครับ Love BABYMONSTER เด็กไทยในเบมอนทั้ง CHIQUITA กับ PHARITA น่ารักมากๆ และก็มีแฟนๆ ที่บอกว่าขอบคุณที่เลือก CHIQUITA ขอบคุณที่เอารูปน้องขึ้นปก เห็นน้อง CHIQUITA แล้วเลยต้องกดเข้ามาดูประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการบอกว่าเอ้ย CHIQUITA เนี่ยไม่ได้ถือว่าไม่ดังในเกาหลีเลยนะ ทางรายการเกาหลีแล้วก็แฟนๆที่เกาหลีเนี่ยก็มีเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ไม่ได้มีแค่แฟนจากฝั่งอินเตอร์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของ CHIQUITA คิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาแล้วกลับมาเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.